อันนี้ก็ได้เวลาใส่แมปแล้ว เตรียมตัวลงไปซื้อของ เห็นบ่ บักนาว เขือเทศ อันนี้ก็บ่แพงนะคะ อันนี้นะจ๊ะ เขาจะทำเป็นแบบนี้เลย มะนาวก็ถูก มะเขือเทศ หอม องุ่น สตรอเบอรี่ แบล็คเบอร์รี่ ผลไม้อยู่นี่ถูกนะจ๊ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกแอปเปิ้ล สมากกว่า แล้วก็นี่ก็แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลหลาย มันฝรั่ง หอมแดง อยู่วอลมาร์ทของสิหลายกว่าโคเกอร์ซะส่วนใหญ่ เพราะว่าของมันจะถูกกว่าโคเกอร์ อันนี้ก็เป็นพวกพริก มันฝรั่ง นี่ก็จะเป็นพวกหอมกระเทียม กระเทียมนี่ก็ถูก เดี๋ยวสิเอาไปจักถุง 2 เหรียญกว่า มันฝรั่งเป็นถุงๆ มะเขือเทศ เฮาสิขาดบ่ได้เลยค่ะ ไว้ไปตำส้มตำ เป็นส่วนแผนกสตรอเบอรี่นะคะ นี่ค่ะ สตรอเบอรี่อยู่นี่ถูก บ่แพงนะจ๊ะ มันมีหลาย กล่องเล็ก กล่องใหญ่ กล่องใหญ่ อันนี้ก็แผนกผัก แต่บ่ฮู้ว่าสิซื้ออิหยัง เพราะว่ามื้อนี้แฟนเขาจะกินกระดูกหมูแล้วจ้ะ อันนี้ก็ผักสเปนที่สิค่อยเอาไปปั่นเฮ็ดน้ำ คือน้ำยานาง ผักอยู่นี่ก็หลาย ดีกว่าโคเกอร์มันก็สิของน้อย เนี่ยจ้ะ นี่ก็จะเป็นพวกแฮมนะคะ สุกแล้วอันนี้ ปาดกินได้เลย นี่เป็นพวกวิตามินต่างๆ จุนี่วิตามินหลาย เนี่ยค่ะ เพียบ เดี๋ยวเราจะไปหาดูถูก นี่ก็สิเป็นเบียร์ แผนกเบียร์เด้อจ้ะ เบียร์ยี่ห้อนี้ บูช ที่ผัวข้อยกินอยู่ประจำ อันนี้ค่ะ นี่ก็ฝั่งนี้ก็มีแต่ไวน์ ไวน์อยู่นี่ถูกเด้อค่ะ พวกนี้พวกฝั่งแอลกอฮอล์ แผนกเสื้อผ้า เสื้อผ้าอยู่นี่ถูก ฝั่งนี้สิเป็นแผนกเสื้อผ้า รองเท้า ตอนนี้ก็กำลังกลับจ้ะ ถนนโล่งโจ้ง ดีปานหยัง <coughs> เวลาเข้ามาในอพาร์ตเมนต์จั่งซี้ เราต้องขับแบบระวังระวัง เพราะว่าเด็กน้อยแล่นเล่นก็มี เพราะว่าถ้าเราเกิดอุบัติเหตุทางในนี่ หรือว่ารถชนกันแบบนี้นะ เขาบ่รับผิดชอบจ้ะ ต้องรับผิดชอบกันเอง ต้องคอยระวังกันเอง ทุกช่องทุกหม่องเป็นที่จอดรถหมด อันนี้ก็เป็นโรงเก็บรถ พวกใดที่เสียเงิน อันนี้ก็เสียคือกัน ถ้ามีหลังคา พุ้นน่ะกระรอกน้อย Ann ก็ถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวจั่งคลิปหน้าจั่งเฮ็ดใหม่เนาะจ้ะ สวัสดีจ้า